ครูพี่ตั้ม อะไรนี่จะนอนทำไมเนี่ยจะนอนทำไม
อะไร
จะนอนทำไม
เขาจะนั่งจะนอนก็เรื่องของเขาแหม่เขาขอแล้วแหม่ เอาคุยคุย คุยเลย
ผมจะคุยกับครูพี่ตั้ม
คุยไปสิ
แล้วคุณจะมานอนอะไรตรงนี้มันไม่ใช่ไง โอ้ย
เอาพี่ เต็มที่เลยพี่เอาเอาไหมผม
อะไรเนี่ย ไอ้
ปาย
ครับ
น้องปายครับ
ครับครูพี่ตั้ม
น้องปาย
โอ้ย
ต้องต้องขอบคุณน้องปายมากๆเลยนะครับ ขอบคุณน้องปายมากๆเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณที่ได้ให้เกียรติมาเล่น เอ็ม วี ให้กับพี่นะครับ
โอ้
จับมือผ่านนะจับมือผ่าน
โห จะมือบลูทูธ
จับมือผ่านธนดลนะครับ
อ๋อ
พี่ขอบคุณน้องปายมากๆนะครับ ได้ครับ
เดี๋ยวลองกับผมนะเดี๋ยวขึ้นขึ้นมาข้างบนก่อนก็ได้ครับมา ลุกขึ้นครับคุณนุกธนดล ว่ะ
เนี่ย รัดสกิปรัดสกิปผมอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็ยืนอยู่ตรงนี้มา
โอเคอ่ะคุณคุณจะร้องเพลงกับครูตั้มเหรอ
ใช่สักหนึ่งเพลงได้ไหม
อ๋อได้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 
เพราะว่าเป็นเป็นเกียรติเพราะว่าผมได้ขึ้นเวทีกับครูตั้ม
ไม่ ถ้า
เวทีแรกเลย
ถ้าคุณจะร้องเพลงกับพี่ตั้มแล้วคุณมาขอผมดีๆผมก็ให้ร้องมีที่ไหนที่คุณขออะไรแล้วผมไม่ให้ฮะเพื่อนผม
โอ้ ถ้างั้นคุณก็ร้องด้วยกันร้องด้วยกันทั้งสามคนเลยโอเคไหม
อะไรนะ
ร้องด้วยกันทั้งสามคน
ไม่เอา ผมไม่ชอบสามผมชอบผมกับคุณสองคนเท่านั้น
ไม่ชอบร้องเพลงสามคน
ใช่แล้วให้ครูให้ให้พี่ตั้มร้องดีกว่า
ได
โอเค้
มา
อ่ะเอาพี่ตั้มเอาไมค์ผมไป
มา
ขอบคุณครับ
ครับ ฝนตกไหมวันนี้นำพาความคิดถึงมา มาสู่ชาวอุดรทุกคนเลยครับเราเคยมาอุดรแล้วร้าน Yellow Black หนึ่งรอบวันนี้เราได้มาอีกเป็นรอบที่สองก็ขอบคุณทุกๆกำลังสนับสนุนเลยครับวันนี้ได้มากับพี่ชายสุดหล่อด้วยครูพี่ตั้มครับโอ้ถือว่าถือว่าเตรียมมาติด อ่าวันนี้ก็ขอบคุณครูพี่ตั้มมากๆนะครับยังไงก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูพี่ตั้มหน่อย
ถ่ายรูปให้หน่อยครับถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปไหมครับ
ถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูปไหมคะ ครับครับครับอันไหนอันไหนพี่ ต้องให้ปลายอยู่กลางโอเคปลายอยู่กลางมา ฮะ
พี่ไม่อยากแทรกกลางระหว่างน้องสองคนนะครับ
มา อะไรนะเอาถอยถอยก่อนถอยก่อนถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูปไหมคะ กล้องสาวเสื้อชมพูดู
ขอบคุณคร
โอเคครับขอัเสียงปรบมือให้กับพี่ตั้มด้วยครับผม
บ ขอบคุณครับ
โอเคพี่โอเคครับขอบคุณครับผมครับพี่ชายที่น่ารักมากไปเตะบอลด้วยกันตลอดแต่ว่าช่วงหลังๆมาผมทัวร์คอนเสิร์ตผมเลยไม่ได้มีเวลาออกกำลังกาย นะครับแต่ว่าก็ยังงงอยู่ว่า
นี่
เวลาเตะบอลไม่มีแล้วขาทำไมกูใหญ่เอาใหญ่เอาเลย ฮะ
ไหนหันหลังสิ
เนี่ย
หันอีก ยองเยาะดูยองเยาะ แล้วก็เดินทีนี้เดินเดิน โอ้ ตาหักตาหักคือจังเป็ด
ก็เข้าใจคือกันไปเล่นฟิตเนสก็เหมือนกัน ปกติเขาเล่นเขามีกล้ามมีอะไร ผมไปเล่นฟิตเนสอะ ว้าย <laughs> ผมไปเล่นฟิตเนสอะมันลงแต่อย่างอื่นครับผม ไม่ได้เพิ่มกล้ามเลย มา เย้
คิดฮอดเด้
ช่วยกันร้องแล้วทุก
อ